ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องมีกเต็งนะครับ วันนี้นะครับเรามาเล่นตัวยาโดรันนะครับ เป็นแท้งที่ เล่นยากมากนะครับ มันเล่นยากตรงที่เวลาเราจับตัวศัตรูตัวไหนเนี่ยแล้วเพื่อนไม่ค่อยรู้นะครับ แถมไม่มี skill ไว้คอยหนีด้วยนะครับ ไอเทมที่ผมใส่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ หลักๆเลยก็คือ จะมี Buddy Barrier นะครับ แล้วก็ ตัว Focus Band นะครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยทุกคนเอาเป็นอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมใส่เป็น Choice Specs แล้วกันเอามาเพิ่ม damage นะครับ เพราะว่าเวลาตัวยาโดรันใช้ ulti ใส่ศัตรูเนี่ยมันทำ damage ด้วยนะครับ ใครจะใส่เป็น Scor Shield ก็ได้นะครับ แต่ผมแบบอยากให้มันมี damage หน่อยนึงไง เวลาศัตรูจะมา dunk เนี่ยเราจะได้ตีทะลุเกราะนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยไม่ค่อย ถนัดเรื่องบุกนะครับ เก่งเรื่องตั้งรับซะมากกว่านะครับ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปดูไปในเกมนะครับ ว่าตัวยาโดรันวันนี้ผมจะเล่นยังไงนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิป gameplay กันได้เลยครับ โอเคครับก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมนะครับ วันนี้เรามาเล่นยาโดรันกันบ้างนะ เป็นตัวที่ผมไม่เคยทำลงนะครับ เพราะว่ามันเล่นยากมาก มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ คือมันจับศัตรูได้แต่ว่ามันจับได้แค่ตัวเดียวไง พอเราจับปุ๊บ ศัตรูมันรู้ไง มันเลยมาลุมเราคนเดียวนะครับ อันนี้มีการแย่งป่าเกิดขึ้นนะครับ มาตรงนี้สิครับ creep lane ก็มียืนเลนได้ก็มายืนนะครับ เกิดอาการอยากเข้าป่าทั้งนั้นนะ ผมแย่งได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ด้วยวะ อุ้ย เราเจอกาเบียสนะฮะ เอาสิ ไม่ให้ชูดอะก็ไม่ให้ชูดอะ ไม่ให้ชูด จะชูดให้ได้เหรอเราฮะ ตั้ง9คะแนน ขอตัวนี้ดิ โอเค แต่เวลเขาเยอะเขาไปเอา buff มาเฉย เป็นการ กดดันฝั่งตัวเองกันเฉยนะครับ ผมว่าไป Surf นะครับ skill Surf ผมว่ามันก็ค่อนข้างแรงนะ แถมมันทำให้ศัตรูติดชะงักได้นะครับ แถมโดนเป็นหมู่ด้วย ผมว่าเกมนี้อะไร skill ที่เป็นหมู่ค่อนข้างแรง ใช้ไปเลยครับ เพราะมันเก็บได้เร็วนะ เราฆ่าเขาได้ปะเนี่ย โดนอยู่นะครับเนี่ย โอเคตัวนั้นตายนะครับ ไม่ได้ชูดด้วยไม่น่าได้ชูดนะครับอาจจะตาย ทำไมเขาดูเขาตีไวจังวะ เขาเอาไอ้นี่มาแน่แหละ มัสเซลแบนอะ อุ้ยเซราล่า นายเวล6แล้วนายไม่ต้องเอาเวลแล้ว เฮ้ย นั่นแน่หลบได้ ผมนึกว่าเขาจะเข้ามาชูดซะแล้ว skill ดักรอเลย เก็บลูกบอลฮะ เอาฟาร์มคนเดียวเลยเว้ยเฮ้ย ตีไป มีหน้าที่กันป้อมมาเรา ทำไงก็ได้ให้ป้อมไม่แตกมันเป็นตัวที่ตั้งรับได้เก่งมากนะตัวยาโดรันเนี่ย แต่บุกไม่ได้เลยเพราะไม่มี skill หนี เขาไปไหนคาเบียสหายไปเลย ก็มาดิครับ เหมือน damage เขาได้เยอะกว่าเราเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้เขาไอ้นี่มาเลยเหรอ ว้ามาเลยเหรอ โอเคครับถ้าเซิร์ฟมันเก็บ พึ่งได้เร็วนะ จับไปแล้วจับไปแล้ว โดนอีกที ตายค่ะ มาเป็น skill จับนะฮะ อย่างนี้ก็แตกทีเนี่ย คะแนนน่าจะเกิน20นะครับ โอเคอย่างนี้ก็เก็บเต่าเลยครับ ไอแคคเกอร์ช่วยยิงด้วยครับ ลำพังแท้ง2ตัวน่าจะยิงช้านะครับ อันนี้เลนบนแตกเร็วมาก น่าจะกันไม่ได้นะครับ เพราะเหมือนเซราล่าเขาจะไป gank บนบ่อย บวกกับนกเราเนี่ยที่เวลตามเขาด้วย เพราะมันโดนแย่งป่าตอนแรกนะครับ นกนี่ออกจากป่าแรกๆเฮ้ยจะชูดอีกแล้วเหรอ จะชูดอีกแล้วเหรอ ไม่ให้อ่ะคนเดียวพอ ไม่ให้ชูด นายก็จะให้เรา ชูดอย่างเดียวเลย มาดินกมาอีกตัวหนึ่ง นึกว่าจะ double kill เขาแล้ว โอเคตายหมดครับ บอกแล้วตั้งรับเก่งนะครับตัวนี้ ฟาร์มคนเดียวจ้า เพื่อนไม่มีเพื่อนไม่มา ฟาร์มคนเดียวเลย จะเวล10แล้วอะ ตีตายยากแท้ เขาหายหมดแมปนะครับอาจจะรอดังอยู่ก็ได้นะ ผมจะไปรับเขาได้ไหม ไม่ได้ครับตายไปแล้ว เฮ้ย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 นั่นแน่ เอา skill ดัก จับให้แล้วเนี่ยตีมัน โอ้โหกว่าจะตี จันติเพื่ออะไร ผมมันติให้แล้ว คือผมมันติให้แล้วและไอตัวลูคาริโอมันจะ ulti ซ้ำทำไมวะเนี่ย แค่มันต่อยทีเดียวก็ตายแล้วเนี่ย ผมนี่งงเลย ฟาร์มไปจ้า ulti ไม่มี เต่าเกิดนะครับ วิเข้ามาเยอะวะผมยังไม่เปิดดีกว่า skill ไว้ดิ เอ้า อะไรวะเนี่ยโอ้โหกว่าจะ skill พี่ อุ้ยอุ้ยโดนไถกลับ โอ้ยเขา ulti นะครับ ผมจับไม่โดน ยังไม่มีใครเปิดเตานะครับ เขาเปิดเลยดีครับ เลือดเขาน้อยได้เมื่อกี้ อ่ะแล้วไม่มาช่วยตี วัด เนาะ แล้วไม่มีใครมาช่วยตีให้แท้งยืนตีเต่าคนเดียว อ่ะเอออ่ะอ่ะสบาย ให้เกโคกะเขาไปโชว์ไปอ่ะ โอเคตายไหมตาย เฮ้ยมันรอดวะ วิ่งไวจัดจัด ฟาร์มอีกแล้ว ไม่ได้ไปไหนเลยครับ เล่นจะเฮ้ย เฮ้ย ไม่ให้หรอก อันนี้ เห็นนะ เห็นนะจ๊ะ ถึงบนจะแตกหมดแต่ล่างต้องไม่แตก อย่างน้อยก็เหลือ2ป้อมหรอวะ เฮ้ยคาริโอน่าจะตายแล้วไปตีกับมันนะ จับ อุ้ยโดนนก ผมจะมีอันติแล้ว แต่ผมยังไม่อยากใช้เลย ได้เนี่ยได้เนี่ย ไม่ได้นะครับ นึกว่าจะฆ่าได้ลูคาริโอเขาตายไปแล้ว ดันไปตีกับกาเบียสซึ่งหน้านี่คือตาย มีใครอยู่ไหม เขาฟาร์มไปหมดแล้ว เฮ้ยกาเบียส กูยังตีแล้ววะ เขาน่าจะมี skill ก็คือ เอาตายไปซะแล้ว30 วิไม่ทันครับ โรตอมเกิด เราขึ้นไปไม่ได้อยู่แล้ว เขาเล็งป้อมนี้แน่นอนอ่ะเพราะว่า มันเป็นป้อมนอกป้อมเดียว วันนี้ก็แรงจังเลย ว่าทำไมมันเยอะแยะ ทำไมมาอะไรกันเยอะแยะฮะ ไปแล้ว bye bye เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จับไปก่อน โอ้ยยาโดรันเขาชูดแล้วข้างเราไปไหนครับเนี่ย ไปชูดกันเหรอ ผมจะตายแล้ววะตายแล้วจ้า ถ้าได้ skill อีกทีนี่น่าจะรอด เรียบร้อยถ่ายลม ดีนะลาทันเดอร์ได้ เจโฮกะได้เปล่า น่าจะได้นะครับ นั่นแน่เซราล่า เราไม่ให้นายชูดหรอก ไอ้ยา เรามี2 skill แหละ เอาตายไปนะ เอาตายไปแล้ว โอ้โหเก่งตั้งนาน ยังไงอะ วันนี้ก็ไม่ต้องชูดอะ ก็ยืนก็อยู่ตรงนี้แหละ ยังไงอะ จับสักทีนึง โอ้คิดว่าวิ่งเร็วกว่าเราเหรอมาตี้มาตี้ ไม่ให้ชูดหรอก <laughs> ก็ยืนวนก็อยู่อย่างนี้แหละ ไม่ต้องไปไหน เฮ้ย ไอ้นี่มันจะเนียน เสร็จแล้วล่าเข้านู่นนะครับเกโคกะเกิดพอดี ยังไงเรา มีใครมาเสริมผมไหมเนี่ย ไม่เสริมเนี่ยผมจะ solo queue มาแล้วนะ โอเค ก็น่าจะจบแล้วนะครับ รอบตัว ยาโดรันฮะ ผู้ตั้งรับได้ดีที่สุดแต่บุกไม่ได้เลยทีเดียว เล่นยาโดรันก็จะประมาณนี้นะครับสกอร์คะแนนไม่ค่อยจะมีเขา ไปไหนไม่ได้ ทำได้แค่เฝ้าเลนอะ สกอร์แบบน้อยมาก โอเคครับก็ จบแล้วนะครับสำหรับการเล่นตัวยาโดรันนะครับ เราก็จะไปดู ข้อมูลโดยรวมนะครับ ตัวยาโดรันนะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ damage ไม่เยอะแต่รับ damage ไปก็เยอะอยู่นะครับ แต่ข้างบนเขาน่าจะตายเรียบ เขาน่าจะตายเยอะลูคาริโอเขาเรียบรับ damage เยอะกว่าเรา โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ